สอบถามกันมาบ่อยนะครับ ยังไม่เข้าใจกันเยอะนะครับสำหรับเหรียญสองบาทสีเงินที่ผมรับซื้อนะครับ เหรียญสองบาทสีเงินอธิบายง่ายๆเลยนะครับ มีสองแบบนะครับ แบบปกติกับแบบหายากนะครับ คลิปนี้แนะนำแบบปกติก่อนนะครับ แบบปกตินะครับ ผลิตออกมาแค่สามปีพศนะครับ หลายๆท่านรู้แล้วนะครับ แต่ว่ายังมีอีกเยอะยังไม่รู้นะครับ เหรียญสองบาทสีเงินผลิตออกมาสามปีพศ ปีสี่แปด ปีสี่เก้า แล้วก็ปีห้าศูนย์นะครับ ผมรับซื้อแค่ปีห้าศูนย์นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือแบบที่ผลิตออกมาในรูปแบบปกตินะครับ ปีห้าศูนย์ผมรับซื้อเหรียญละไม่เกินสี่บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ไม่ ไม่ได้เน้นรับซื้อเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใครที่มีเยอะอยากจะขายรับซื้อเหรียญละไม่เกินสี่บาทนะครับ มีเหรียญสองเหรียญส่งมาขายไม่คุ้มแน่นอน รับซื้อครั้งละเยอะๆนะครับ เหรียญสองบาทสีเงินเนี่ยปีห้าศูนย์จะเน้นซื้อขายกันครั้งละเยอะๆนะครับ ส่งมาขายทีก็ เป็นร้อยเหรียญก็ได้นะครับ ห้าสิบเหรียญขึ้นไปก็ได้ หรือว่าการที่ผมจะขายออกอ่ะ ผมก็จะขายออกทีละร้อยเหรียญ ห้าสิบเหรียญนะครับ ไม่ได้ขายทีละเหรียญนะครับ เพราะว่าเหรียญมันหลักหน่วยนะครับ ราคาไม่เกินสี่บาท รับซื้อขายออกไม่เกินห้าบาทนะครับ อันนี้เป็นสองบาทสีเงินแบบปกติที่ผมรับซื้อนะครับ มาดูกันต่ออีกหนึ่งรุ่นนะครับ สำหรับเหรียญสองบาทสีเงินที่ผมรับซื้อนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่หายากกว่าปกตินะครับ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิต แล้วก็มีราคาแพงกว่าด้วยนะครับ ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สามพัน จนถึง ห้าพัน บาทนะครับ อ่า มาดูรายละเอียดกันนะครับ เหรียญสองบาทสีเงินเหรียญนี้นะครับ นี่เหรียญนี้เลยเหรียญจริงที่ผมรับซื้อนะครับ เป็นเหรียญสองบาทสีเงิน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ปกติเหรียญปีห้าเจ็ดจะเป็นสีทองนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เป็นสีเงิน แล้วก็แม่เหล็กดูดติดแบบนี้นะครับ ใครมีแบบนี้รับซื้อนะครับ เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท รับซื้อหลายปีพศนะครับ เผื่อว่าใครยังไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มนะครับ เหรียญสองบาทสีเงิน จริงๆแล้วผลิตมาสามปีพศ สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ นะครับ พอเริ่มเป็นปีห้าหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ แต่ว่ามีการค้นพบค้นเจอนะครับ เหรียญสองบาทสีเงินตั้งแต่ปีห้าหนึ่งขึ้นไปนะครับ ฟังชัดๆนะครับ มีการค้นพบค้นเจอเหรียญสองบาทสีเงินตั้งแต่ปีห้าหนึ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ ถ้าใครเจอเหรียญสองบาทสีเงินตั้งแต่ปีห้าหนึ่งขึ้นไปจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็แม่เหล็กดูดติดขายได้นะครับ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท เหรียญนี้ตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับ เป็นปีห้าเจ็ดนะครับ อ่า เป็นปีห้าเจ็ดนะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับ เกณฑ์ที่ผมกำหนดให้ก็คือ ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้คือปีห้าเจ็ดอยู่ในเกณฑ์ที่รับซื้อนะครับ แล้วก็แม่เหล็กดูดติดแบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ มา อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทบทวนนะครับ เหรียญสองบาทสีเงินรับซื้อ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ไม่ใช่ปี สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ นะครับ เป็นปี ห้าหนึ่ง ขึ้นไป แล้วก็แม่เหล็กดูดติดแบบนี้นะครับ ใครมีแบบนี้ถ่ายรูปถ่ายคลิปชัดๆ ส่งมาให้ผมดูได้เลยนะครับ ถ่ายเป็นคลิปนะครับ ส่งมาทางข้อความเพจก็ได้ หรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ แบบหายากรับซื้อ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ปี ห้าสิบ รับซื้อเหรียญละไม่เกิน สี่ บาทนะครับ